ครับนะนะ Daiwa Zillion นะครับตัวนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับไม่มีแขนกับน็อตล็อก น็อตล็อกแขนนะครับน็อตหัวเสาตรงนี้นะครับหา หาสองรายการนี้มาใส่ก็ รอกใช้ได้ปกตินะครับรอกมันทำงานได้ปกตินะครับอันนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าตัวนี้มีอะไรบ้างในกล่องนะครับ ในกล่องก็มีคู่มือไดแกรมนะครับ แล้วก็มีใบรับประกันนะครับ รายละเอียดที่กล่องนะครับ ตัวนี้เป็นรอบเก้านะครับ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ เบรกอยู่ที่ห้าโลนะครับนะแปดบวกหนึ่งนะครับลูกปืนนะครับตัวนี้เป็นลูกปืนแม็กซิลด้วยนะครับ อ่า แต่ก็รุ่นนี้ก็รุ่นนี้รอบเก้าเนี่ยหายากนะครับสีเขียวเนี่ยรอบเก้าเนี่ยหายากนะครับ ใครอยากหาเก็บสะสมไว้ตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะพอหาได้นานๆจะเจอทีนะครับผมได้มาสองตัวนะครับขายไปก่อนแล้วตัวหนึ่งนะครับ เหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้รอบเก้านะครับนะครับ สภาพถือว่ายังสวยนะครับถือว่ายังสวยนะครับ มีรอยอยู่บ้างนิดหน่อยเท่านั้นนะครับพวกนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ รอกถือว่าสะอาดด้วยนะครับ ถือว่าสะอาดด้วยนะครับ หาแขนคาร์บอนของค่ายแต่งไหนก็ได้นะครับมาใส่นะครับเท่เลยนะครับ สีเขียวนะครับสวยมากนะครับ นี่ทีวิงสีทองนะครับรอกสะอาด นะครับเอาไปใช้งานได้เลยเอาไปใส่ตู้ได้เลยเก็บได้เลยไม่ต้องล้างนะครับ ลื่นนะครับ เนี่ยนะครับ คือผม test เอาแขนอีกเอาแขนของตัวอื่นมาใส่แล้วแล้วลองนี่ดูนะ test หมุน test เฟืองแล้วนะครับเฟือง ไม่มีขึ้นมือนะครับเฟืองไม่มีขึ้นมือนะครับ อ่ะ มาดูร่องรอยกันชัดๆอีกทีนะครับ ดูร่องรอยกันนะครับ ตัวนี้น็อตล็อก body เป็นสีดำด้วยนะครับ ดุ นะครับดูดุมากนะครับสีดำนะครับ ถือว่าสวยแล้วนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสภาพนะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ มีรอยนิดๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เล็กน้อยนะครับ ใส่ตู้ได้อะสวยอะนะครับเก็บสะสมก็ได้นะครับไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ ขาดแขนนะครับไปหาแขนคาร์บอนมาใส่นะครับก็สวยเลย ลื่นดีลื่นดีเดี๋ยวเปิดให้ดู สปูลหน่อยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับหมุนขวานะครับรอบเก้านะครับ เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับสภาพดีเลยขาดแค่แขนกับไอ้น็อตล็อกเสานะเท่านั้นนะครับ อันนี้ลูกปืนเขานะครับ แม่เหล็กสวยนะครับไม่ปูดไม่บวมนะครับแม่เหล็กนะครับ อ่ะนี่ สะอาดนะครับรอกสะอาดนะครับมีกล่องด้วยนะครับ แค่หาแขนมาใส่แขนหาง่ายอยู่แล้วนะครับ หาไม่ยากนะครับ อ่ะตัวนี้ ห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็ พิมพ์จองได้เลยนะครับใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมทักหาเองครับ